สวัสดีค่ะร้านอาหาร 991 ยินดีต้อนรับค่ะ
ร้านอาหารหรูขนาดเนี้ยเอาพนักงานบ้านนอกมาต้อนรับหรือยังไงพูดคำว่า welcome ไม่เป็นเหรอจ๊ะ เอ้า ยังไม่มาประคองฉันอีก
อ๋อขอโทษทีนะคะพอดีร้านเราไม่มีบริการแบบนี้ค่ะ
เอ้า นี่มันชมพู่นี่ไม่เจอกันตั้งนานอ่ะก็ยังดูจนเหมือนเดิมเลยนะนี่ทำไมยังหยิ่งยโสอยู่ได้อ่ะ
เออขอโทษด้วยนะคะลูกค้าช่วยขยื่นรถไปจอดลานจอดรถหน่อยได้ไหมคะพอดีลูกค้าด้านหลังเข้าไม่ได้อะค่ะ
Oh my goodness นี่อย่าอ้าปากนะแค่นี้ฉันก็เห็นฟันคุดเธอหมดละน่าเกลียด ไปดีกว่า
เห็นจะมีฟันคุดเลยแค่เหลืองนิดหน่อยเอง
ได้เจอเจ้าของบริษัทตัวเป็นๆสักทีนะคะ คุณเทน
ผมว่าเราอย่ามามัวเสียเวลาเลยดีกว่า ผมไม่ได้ชอบคุณ ผมลืมบอกไปนะ บริษัทของผมล้มละลายไปแล้ว
แน่ จอยยังไม่เจียมเสือกนัดมาเดทอีกเหรอโอ้ยหัวจะปวดเสียเวลาจริงเลยพาฉันไปส่งบ้านอย่างนี้เลย
ได้สิ ถ้าคุณไม่รังเกียจที่จะนั่งจักรยานแล้วก็
Oh my goodness สมัยนี้เนี่ยยังมีคนขับจักรยานอีกเหรอเนี่ย
นี่แนทอย่าทำตัวเหมือนไม่รู้จักจักรยานได้ปะ เมื่อก่อนฉันเห็นแกเป็นสกอยอยู่ตามต่างจังหวัดไม่ใช่หรอ
อะไรกันอะชมพู่ทำไมฉันหันหน้าไปทางไหนก็เจอแต่หน้าเธออะฮะ
ก็พอดีฉันได้กลิ่นเหม็นๆน่ะที่แรกฉันก็คิดว่าส้วมที่ร้านเต็มแต่ที่ไหนได้ กลิ่นปากเธอนี่เองอะ
ฝากไว้ก่อนเถอะนะ
ขอบคุณคุณนะที่มาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ให้ พรุ่งนี้คุณว่างหรือเปล่าแต่ผมจะเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทน
เรามีศัตรูคนเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คือเพื่อนกันพรุ่งนี้ใช่ไหมแต่ว่าฉันต้องทำงานหาเงินก่อนนะดี
ไม่เป็นไร เลิกงานแล้วผมมารับ
มารับ ใช้จักรยานสองล้อหน้านะ ได้ดิ งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ
คุณเนนครับ นายท่านโทรมาอีกแล้วครับ
แสดงว่าพ่อฉันเนี่ยยังมีไฟในการฟื้นฟูธุรกิจอะสิถ้างั้นเนี่ยนายช่วยโอนเงินเล่นๆมาให้เขาหน่อยสัก50 ล้าน
คุณเนนครับแต่นายท่านเนี่ยเพิ่งล้มละลายไปเองนะครับแถมยังขายเครื่องบินส่วนตัวของคุณไปอีก แต่ก็ยังดีนะครับที่คุณเทนเนี่ยออกมาเปิดบริษัทของตัวเองจนมูลค่าของบริษัทเนี่ยมากกว่าพันล้าน
ไม่เป็นไรหรอกรีบไปโอนไป
ได้ครับ
รอนานปะ ปะขึ้นมาฉันจองร้านอาหารญี่ปุ่นไปละ
โหอาหารญี่ปุ่นเลยเหรอไม่เอาอะแพงไปไม่ต้องไปหรอกฉันว่านะเราไปกินอาหารอีสานกันดีกว่า
อาหารอีสานเหรอคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปอ่ะนายก็รู้เองแหละ ไปเลย
โอ้ยคุณ คิดได้จริงเหรอไอ้ดำๆเนี่ย
นายนี่มาเป็นคนรวยเพิ่งล้มละลายอ่ะคุณยังไม่ชินใช่ไหมไม่เป็นไรต่อไปเดี๋ยวก็ชินมึงกินไป ของดีนะปูปลาร้าปูปลาร้าลองดมดิหอมปลาร้า อ้ำละอ้ำอ้ำทีหนึ่งเดี๋ยวชินแต่จะชอบแล้วจะหยุดกินไม่ได้เลยนี่นายรู้อะไรปะร้านเนี้ยมันเป็นร้านลับๆเลยนะถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนในพื้นที่เนี่ยนะไม่มีทางรู้จักหรอก นายเลือกเต็มที่ได้เลยนะ3 ตัว 100เอง
อ้าวชมพู่ นี่เจอกันอีกแล้วนะถามจริงๆเหอะใส่เสื้อราคาถูกแบบเนี้ยไม่คันมั้งเหรอจ๊ะ
อ้าว นี่ ชมพู่นี่แหม บังเอิญจังเลยนะ
คุณรู้จักชมพู่เพื่อนฉันสมัยเรียนด้วยเหรอคะ
อ๋อก็แค่บังเอิญรู้จักอะ
สวยอะไรแบบนี้วะเนี่ยเจอคนพวกนี้อีก
นี่ฉันน่ะคิดไม่ถึงเลยนะว่าเธอจะเก็บขยะที่ฉันทิ้งไปแล้วมาชมเชย แต่ก็ดูเหมาะสมกันดีดูสิขนาดจะไปเดทกันทั้งทีอ่ะยังจะมาเลือกเสื้อผ้าถูกๆแบบเนี้ย
นี่แนทหัดมีมารยาทบ้างนะไม่งั้นเวลาหมามันเดินผ่านอ่ะมันจะเห่าคนไม่มีมารยาทเอา
โอ้ยนี่ไม่ว่าเธอจะพูดอะไรอ่ะฉันไม่โกรธหรอกนะ เพราะว่าพวกคนที่ล้มละลายจะไปสู้อะไรกับเศรษฐีหน้าใหม่ไฟแรงคุณแพทริกแฟนฉันได้
แพทริกอะ
ใช่ นี่คือคุณแพทริกเจ้าของบริษัท JTP แกไม่รู้จักจริงเหรอมันนอกจริงเลยไปอยู่ที่ไหนมา แต่ก็เอาเถอะนะคืนนี้ฉันกับคุณแพทริกอ่ะจะไปงานประมูลที่พวกคนชั้นสูงเขาจัดกัน
งานที่บริษัท doi จัดขึ้นนะ
ใช่ อ๋อแต่บอกไว้ก่อนนะว่างานนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าใครหน้าไหนจะเข้าไปได้ง่ายๆนะ
ได้งั้นเจอกันในงานนะฉันเองก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าคุณแพทริก จะประมูลอะไรไป
<laughs> ตลกดีว่ะ โอเค งั้นรอดูเลย ไปที่รัก
ไปค่ะ
นี่ นายบ้าหรือเปล่าเนี่ยงานประมูลหรูขนาดนั้นนะพวกเราจะเข้าไปได้ไง
ฉันไม่เป็นเด็กเสิร์ฟในงานนั้นไง เอาเถอะนะเข้าไปได้แน่นอนแต่ว่าก่อนจะเข้าไปเนี่ย มีอย่างหนึ่งที่ต้องทำก่อน รับรองนะว่างาน สนุกแน่
คุณพาฉันมาที่นี่ไหมอะ
คุณเทนคะ
ฝากแล้วนะ
ค่ะ
วันนี้คุณสวยมากเลยนะ
คือฉันไม่ค่อยได้แต่งอะไรแบบนี้ รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเชื่อผมดิว่าวันนี้คุณต้องสวยที่สุดในงานแน่นอน แต่ผมว่าคุณยังขาดอะไรไปอย่างนะ
วันนี้เอาเพชรกี่เม็ดดีครับคุณเอก อ้าวนี่ พวกแกไปขโมยบัตรเชิญมาจากไหนกันเหรอ
แล้วเกี่ยวอะไรนายด้วย
สวัสดีครับทุกท่าน ทุกท่านครับงานประมูลของบริษัท doi จะเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้นะครับงานประมูลชิ้นแรกก็คือ แหวนเพชรน้ำดีเจียระไนจากประเทศเบลเยียม ขอประมูลเริ่มต้นที่2 ล้านบาทครับผม
เฮ้ย ทำไมเหมือนแหวนที่คุณเทนให้เลยอ่ะ
3 ล้านครับ
นี่นายจะบ้าหรือเปล่านายเพิ่งล้มละลายไปนะ
ที่รักเขาอยากได้อ่ะ
เพชรเม็ดเล็กแค่เนี้ย3 ล้านเลยเหรอ
เป็นถึงนักธุรกิจไฟแรง
มีใครให้มากกว่า3 ล้านไหมครับ
ไม่สนแล้วเขาอยากได้อ่ะ
5 ล้าน
6 ล้านค่ะ
10 ล้านครับ
ทำไงดีเนี่ยเอาเราสองคนไปขายไม่พอจ่ายเลยอ่ะ
11 ล้านค่ะ
ที่รัก
ตอนนี้คุณผู้หญิงท่านนี้ให้ราคาถึง11 ล้านเลยครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับผม11 ล้านครั้งที่1 11 ล้านครั้งที่2 11 ล้านครั้งที่3ยินดีด้วยนะครับ
ถ้างั้น ลงบิลบริษัทฉันเลยแล้วกันนะ
ขอโทษครับทางเรารับแค่เงินสดเท่านั้น
ฮะ
อย่าบอกนะว่านายเนี่ยไม่มีเงินจ่าย หรือว่านายไม่ใช่เจ้าของบริษัทตัวจริง
ท่านครับผมไปสืบมาแล้วครับคุณแพทริกเนี่ยแอบอ้างใช้ชื่อบริษัทของคุณเพื่อทำผลประโยชน์ให้ตัวเองครับ
นี่ คุณคือเจ้าของบริษัท JTP เหรอ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับคือผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
จะไปไหนก็ไปเลยนะ และอย่ามาให้ฉันเห็นหน้า
ที่รักที่รักรอฉันด้วยที่รักคะ
นี่ เขาคือเจ้าของบริษัทตัวปลอมแล้วคุณคือตัวจริงเหรอ
เขาเคยจีบคุณเหรอ
อืม
แล้วคุณปฏิเสธเขา
อืม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณให้โอกาสเจ้าของบริษัทตัวจริงอย่างผมจีบคุณได้ไหม